โอเควันเสาร r ฟัง people เลยโอ a t วันเสาร์ฟัง people Come ห n Hello. Oh, thank you ดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะที่อังกฤษเขา กดล็อกดาวน์นะคะเราก็ได้มาที่แบรี่นะคะกับพี่ไรเกอร์สวัสดีค่ะไรเกอร์สวัสดีครับสวัสดีครับเรเกนโอ้ยโรแลนด์โรแลนด์ดูดูเนมโรแลนด์ไรไรเกนไปเข้าห้องน้ำนะคะเรเกนโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าการเปิดล็อกดาวน์วันแรกนะคะเป็นยังไงบ้างตั้งแต่อ่อมีโควิดนะคะตั้งแต่คริสต์มาส เมืองอังกฤษก็ได้ปิดนะคะแล้วก็ไม่ให้คนออกไปดื่มหรือว่าไปกินที่ร้านอาหารเลยวันนี้วันแรกเรามาดูกัน,นะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างข้างเขียวๆนี่นะคะตรงนี้เป็นร้านไทยนะคะจะเป็นพวกขายซอสขายอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะเป็นร้านเล็กๆค่ะอันนี้เขาจะเรียกว่าเมืองเบอร์รี่นะคะพี่จะเล่นกันนะคะตอนนี้เราก็รอพ่อกับพี่เรไปเข้าห้องน้ําอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะ พาชมเมืองกันค่ะเชิญสวัสดีครับโปรดิ้งโอเค You don't need to take uh, that out. You can hold it. Oh, hold it like y u r l u n c Yeah, just hold t I h i n k it's Lola. Good job. Thank you, Ray. You i n g Uh-huh. w e r e you went? MS You've been to the toilet, one you love by yourself. When I'm with you, there's no reason for why I'm intoxicated by your side. Nothing in the world's gonna beat this high. I've been searching for all of my life. When I'm with you ระดับประมาณกลางนะคะคนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะแล้วก็คนก็ชอบออกมาตากอากาศวันนี้9อ,องศานะคะหนาวอยู่นะแต่ว่าคนก็ออกมากันเพราะว่าเป็นวันแรกนะคะที่เขาปลดล็อกดาวน์ดูถ่าดอ,อกไม้สวยมาก พิมก็มาอยู่ที่นี่8ปีแล้วค่ะส่วนมากก็จะพาลูกๆมาเดินเล่นที่แบร่นะคะเพราะว่าแบรินี่ก็ไม่ไกลาจากบ้านเท่าไหร่นะคะห่างจากบ้านประมาณ45เอ้ยไม่ใช่ประมาณ ขับรถจริงๆแล้วประมาณ30นาทีนะคะแต่ว่าปกติเราก็ไม่ค่อยติดค่ะที่นี่ก็จะสะดวกบางทีก็พามาทานข้าวบางทีมาตอนเย็นอย่างนี้ก็พากันมานะคะทานข้าวเย็นหมูไมมก็มาดินเนอร์เมื่อก่อนก็จะไม่มีแบบโควิดเนาะก็จะมาบ่อยมาตอนนี้ก็เดี๋ยววันนี้จะทานข้าวที่ร้านเลยนะคะก็เปิดวันแรกตื่นเต้นมากคล้ายๆก็จะเป็นเหมือนอยุธยาบ้านเรานะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่แบบสวยมากค่ะเป็นเห็นตรงนั้นคล้ายๆนกนะคะเห็นไหมเด็กน,น,นี้เด็กๆจะชอบมากเลยแต่ที่นี่เขาจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับสนามเด็กเล่นมากสนามเล่นจะเยอะเยอะนะคะไปไหนมาไหนจะค่อนข้างมีเยอะเลยเห็นะคะก็พาลูกๆมาถ้าอากาศร้อนหน่อยนิดหน่อยก็ร้อนขึ้นมาหน่อยเขาก็จะ นอนอาบแดดกันแถวนี้เต็มเลยนะคะออกบาดาลด้วยนะคะแต่ว่าเขาออกคันโยกเปลี่ยนหมด What are you doing boys? Week. Wow where you car, Ray really? Ray? Oh wow <Welcome. S 2> What are you doing right? Oh sorry. <laughs> down, <laughs> you don't listen to know. right and who is wrong And sometimes leaving's all I've got Even when I know it's not Cause our love is too strong for that kind of talk to be more than a thought He's low then. Who get it? I'm oh, right about no. it. Okay. I'm going to go catch him right. Come on. Come on. You go catch. You go catch. I said I'm right. I can't right there. Oh, oh really? yeah now it's my turn it right again the big blue ocean turn right catch him right thank you baby พี่ไรเกอร์ครับโดเลนครับฮี mm ่ hmm. มีสะพานให้เด็กข้ามด้วยนะคะตรงนี้กลับมเบบี้ What you doing oh, ข้างหลังเป็นน้ำ oh,

Town, I thought it won't always be easy. just as sure as the sun will rise. I'll be there when you need me with every tear that falls from your eyes. Oh, you have me complete. Okay, watch out for people around. Right? 对，小啊、往上爬、啊，哥哥、啊。开门、啊，开门、啊。 the sun shining its warmth on our face. i believe in the hope. why you make money? why do you want me? fragile as glass, i dare to believe. when we felt the wind, i could abide. but if it all goes. I will walk through the whirlwind beside you Feel the rain so got close to the b o o n I'll burn in the desert and shiver with you in the cold ตอนนี้นะคะเพิ่มก็จำลังจะไปเอาอาหารไทยนะคะพอดีวันนี้สั่งอาหารไทยไว้นะคะแล้วพาไปดูร้านไทยนะคะร้านนี้ชื่อร้านกิก g l i ่งสควิ d นะคะ เป็นอาหารที่ค่อนข้างอร่อยนะคะในแถวนี้นะคะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นนะคะทุกอย่างเงียบแล้วอังกฤษ I believe the path we chose I believe in path that road. Whatever the weather Walking we road If it all goes wrong If it all goes wrong อัอนนี้ที่แพงเพราะเราสั่งเป็นตัวใหญ่นะคะตัวยักษ์แต่มาดูกันแล้วคะว่าจะยักษ์แค่ไหน เพราะว่าครั light, ้งที่แล้วกินอร่อยมากนะคะก็เลยสั่งไป26บอนเลยขอจบช่งแล้วขอจบช่วงแล้ว่ะขอัดกางเดนวนะคะวันนี้ขอจบมาไปก่อนค่ะแล้วจันลค่ะบ๊ายบาย สวัสดีครับเบรสสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับกูจอบเบรส All I want to d i go to Thailand with mommy, like I don't want to g o Thailand. Show me a better kind of Oh how you lifted me when I fell everyone sleeping